สวัสดียามตอนเช้าจ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้เมนูของเฮาก็สิเป็นยำหมูยอใส่เล็บมือนางเด้อจ้ะ ฮอดกรุงเทพกรุงไทยแล้วหญิงเอ้ย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ก็มาแวะซื้อของเข้าห้องใหม่หั้นแหละหญิงเอ้ย ว่าแม่นปานกินดองใหม่พู้นละเด้อค่ะ ซื้อข้าวซื้อของเข้าห้องใหม่นะคะ <laughs> มาซื้อตะกร้าอยู่โลตัสจ้ะมื้อนี้ แล้วก็สิแวะซื้อเครื่องไปยำนำนะคะ ได้แนวอยากแนวกินมาแต่บ้านเฮาหลายหลายจ้ะหญิงเอ้ย มาเบิ่งเด้อแต่ละมื้อละเว็นสิเฮ็ดเมนูหยังปันพี่น้องเบิ่งค่ะ มื้อนี้เฮาสิยำหมูยอกินก่อนนะคะ เพราะว่าได้น้ำยำมาจากบ้านเฮาเนาะจ้ะ น้ำยำเจ้านี้เพิ่นว่าแซ่บหลายนะคะ ก็เลยซื้อมาลองขวดหนึ่ง <laughs> ล้างผักล้างหญ้าจ้ะหญิงเอ้ย มื้อนี้สิยำใส่เล็บมือนางนำเด้อค่ะ เฮ็ดกินแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เลิกงานมาบ่ฟั่งบ่ฟ้าวดอกหญิงเอ้ย ล้างผักล้างหญ้าแช่ไว้เนาะค่ะ เตรียมเครื่อง บัดเฮายำเฮาจั่งได้ยำทีเดียวโลดเนาะจ้ะ เล็บมือนางอันนี้ฉันก็สิเอามาล้างน้ำเปล่าซะก่อนนะคะ แล้วเฮาจั่งสิเอาไปลวกน้ำ เพราะมันสะดุ้งเนาะจ้ะ ลวกดนมันก็เปื่อยเด้จ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดสุกมาแล้วหั้นนะ เบิ่งโลดจ้า หมูยอบ้านฉันหญิง หมูยอร้านเด็ดร้านดังสกลนครนะคะ เป็นแผ่นใหญ่บักเอฟแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แผ่นละประมาณ 80-90 นี่แหละค่ะ จำราคาบ่ค่อยได้ ฉันซื้อมา 10 แผ่นหญิงเอ้ย ซื้อมาแช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินจ้ะ แนวมันถืกปากเนาะจ้ะ ของอยากของกินบ้านเฮานะคะ หั่นหมูยอเตรียมไว้ หั่นผักขึ้นฉ่ายเตรียมไว้นะคะ ฉันสิเตรียมเครื่องไว้ทั้งหมดซะก่อน แล้วจั่งยวกทีเดียวเนาะหญิง อันนี้ก็สิเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเตรียมไว้คือกันจ้า แล้วก็มาหั่นเล็บมือนาง แต่ว่าถ้าไผมักตอนใหญ่นะคะ ก็ใส่เลยบ่ต้องหั่น แต่ฉันสิตัดครึ่ง ย้านมันเข้าปากบ่ลมหญิงเอ้ย <laughs> น้ำยำมื้อนี้ก็สิบ่ได้ปรุงอิหยังหลายเด้จ้ะ เพราะว่าเพิ่มแค่พริกกับรากผักชีเนาะจ้ะหญิง ฉันสิเทน้ำยำลงไปเลยนะคะ น้ำยำก็สูตรเด็ดสูตรดังของสกลนครคือกันจ้า แล้วก็สิบ่ได้ปรุงอิหยังหลายเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้ว ปกติยำแบบนี้เฮาสิใส่น้ำกระเทียมดองนำเนาะจ้ะ แต่ว่ารอบนี้มันมีน้ำยำอเนกประสงค์ของมันอยู่แล้ว ฉันก็บ่ใส่นะคะ นี่เทเครื่องลงไป ยำมื้อนี้ใส่มาม่านำค่ะ ชายเวงลวกมาม่าให้นะคะ ส่วนสันหั่นผักหั่นหญ้าอยู่ทางหลังครัว เอามาเทผสมยวกๆ โคเลโคเลโลดหญิงเอ้ย รับรองนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับนี้บ่ต้องปรุงอิหยังหลายค่ะ เพียงแค่เทน้ำยำของเราลงไปนะคะ ยวกยวกโคเลให้ทุกอย่างเข้ากัน สีสันจวดจาดฟาดบึ้มบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินยำแซ่บๆนำกันจ้า หมูยอตอนใหญ่ๆนะคะ เล็บมือนางชิ้นอวบๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงมื้อนี้ก็แล้วตั๋ว ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มา มาจวดจาดฟาดบึ้มนำกันค่ะ ป๊าด ชายเหวง <laughs> เจ้าคือบ่เด็ดเส้นแน่เนาะ <laughs> มันสิดีดตาเด้อ ให้ชายเหวงเป็นคนตักจ้า ฉันเป็นคนถ่ายทำเนาะหญิง แบ่งกันทำหน้าที่ ซอยกันทำมาหากิน สีสันจวดจาดฟาดบึ้มบ่ค่ะ มา มาพี่น้องเอ้ย มากินแซ่บๆนำกันจ้า ความสู้ชีวิตในการขับรถนะคะ มาฮอดกรุงเทพฯมันก็เลยอยากกินอีหยังที่แบบว่าจวดจาดฟาดบึ้ม แบบว่าส้มๆเปรี้ยวๆเนาะหญิง ก็เลยพากันยำกินนะคะ ออกจากบ้านเฮาตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ฮอดกรุงเทพฯตี 1 เกือบตี 2 ค่ะพี่น้อง นอน 3-4 ชั่วโมง 8 นาฬิกาก็ตื่นไปเฮ็ดงานนะคะ อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงาน เลิกงานมา 5 โมงครึ่งก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ต หาซื้อเครื่องมาเฮ็ดยำกินนะคะ กินข้าวแลงมื้อนี้ของเฮาแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ยังคิดฮอดบ้านอยู่เนาะค่ะ อารมณ์คนคิดฮอดบ้าน ได้กินของอยากของกินที่เอามาแต่บ้านเฮาแฮ่งคิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เนาะจ้า แต่เฮ็ดจั่งใดหญิงเอ้ย ชีวิตมันต้องสู้นะคะ กลับมาสู้งานเฮ็ดงานต่อ ได้เงินก้อนได้เงินเก็บพู้นล่ะค่ะ จั่งสิขึ้นเมืออยู่บ้าน แผนการหรือว่าโครงการที่วางไว้ว่าสิขึ้นเมืออยู่บ้านก็คงยังสิอีกยาวไกลพู้นแหละหญิงเอ้ย จักเหลืองวดรถงวดเรือนะคะ หนี้สินยังรุงรังหลายอย่างอยู่ค่ะ ถ้าเฮ็ดคลิปแล้วคลิปปังเพจดัง มีพี่มีน้องสนับสนุนเฮา เฮาก็สิหานั่นหานี่มาขายอยู่เนาะค่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่มีจ้ะ หญิงตั้งใจเฮ็ดคลิปให้มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านนั่นผ่านนี่เพิ่นได้หลายๆ มีรายได้แบบว่ามั่นคงแหน่จักหน่อยก่อนนะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ